ส่วนทางกระทรวงดีนะครับก็มีการเตือนนะครับให้ระวังลิงก์ปลอมคนละครึ่ง plus นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนพอไม่ได้สิทธิ์ก็นะ เผื่อจะมีโอกาสกดอย่างไหนจะเข้าไปได้
ใช่แล้วมิจฉาชีพใช้โอกาสนี้แหละ
ไม่มีนะครับทางกระทรวงดีบอกว่าไม่มีทางรัฐบาลก็บอกว่าไม่มีเช่นเดียวกันในการที่จะส่ง SMS ไปให้กดลิงก์แล้วบอกว่าจะลงทะเบียนได้อันนี้ไม่มีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ครับคุณชัยชนกชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับก็ออกมายืนยันครับตามที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ดำเนินโครงการคนละครึ่ง plus นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในปลายปี 2568 โดยเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยจำนวนกว่า 20 ล้านสิทธิ์นะครับและก็มีการลงทะเบียนในวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ก็คือหมดแล้วนะครับสิทธิ์ต่างๆก็คือหมดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าใครที่ได้สิทธิ์นะครับต้องได้ใช้ในวันที่ 29 นะครับเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะครับก็สามารถไปใช้กันได้ซึ่งเรื่องนี้ครับกระทรวงดีเนี่ยก็ออกมาเตรียมพร้อมนะครับในการรับมือตรวจสอบเฝ้าระวังการกระทำผิดที่อาจจะเข้าข่ายอาชญากรรมออนไลน์นะครับที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ด้วยโดยก็มีการสั่งการนะครับให้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม Anti Fake News Center หรือว่า AFNC ของทางกระทรวงดีเนี่ยได้ติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็จะนำมาโพสต์บอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรวมถึงประชาชนทุกท่านนะครับที่
ค่ะ
จะได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยกันหรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็แล้วแต่นะครับจะมีการออกมาแจ้งเตือนเผยแพร่ข่าวปลอมต่างๆข่าวบิดเบือนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับกับโครงการคนละครึ่ง plus เรื่องนี้กระทรวงดีไม่นิ่งนอนใจนะครับมีการแจ้งอยู่เรื่อยๆนะครับโครงการคนละครึ่ง plus ต่างๆเนี่ยไม่มีการลงทะเบียนผ่านทางไม่มีนะครับ
ย้ำนะ
SMS ไม่มี
ค่ะ
แนบลิงก์มาไม่มีหรือว่า QR Code ต่างๆไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะติดตามข่าวสารเนี่ยติดตามจากเพจของทางกรมประชาสัมพันธ์เองหรือว่าทางกระทรวงดีก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีการบอกข่าวสารที่แท้จริงหรือว่าข่าวไหนที่เป็นข่าวปลอม
ไม่มี ค่ะ มาอัปเดตกัน
อัปเดตแน่นอน